อาจมีบางครั้งที่คิดสงสัยในความจริงใจที่เรามี มันจริงใจไม่มากพอหรือ ถึงมีคนไม่เห็นความจริงใจของเรา ต้องจริงใจมากแค่ไหน ถึงจะได้รับความจริงใจกลับคืนมา ต้องจริงใจแบบไหน เขาถึงจะจริงใจในแบบเดียวกับเรา ให้ความจริงใจไป แต่ได้รับความไม่จริงใจกลับมา นี่หรือเป็นสิ่งตอบแทนของความจริงใจที่เราศรัทธา อยากเลิกจริงใจกับทุกคน อยากเลิกไว้ใจคนรอบตัว อยากเลิกเชื่อใจคนที่เข้ามาในชีวิต แต่มันคงไม่ดีแน่ และเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ ถ้ามันจะทำให้เราเลิกเป็นคนจริงใจ ถ้ามันจะทำให้เราเลิกไว้ใจกับคนที่ดีกับเรา เพียงเพราะพบเจอใครบางคนที่ไม่จริงใจกับเรา แค่บางคนเท่านั้น และเป็นส่วนน้อยที่เราต้องพบเจอ ยืนหยัดศรัทธาในความจริงใจ และเชื่อมั่นไว้ว่าอย่างน้อยคนที่พบเจอเรา เราจะเป็นของขวัญและเป็นความรู้สึกดีๆให้กับเขา เราจะเป็นความจริงใจที่ผ่านมาพบและควรแก่การจดจำ เราให้ความจริงใจไป แต่ใครยินดีจะรับไว้หรือไม่นั้น มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว ความจริงใจทำให้เรารู้สึกดี และคนที่ยินดีรับจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกนี้